สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งรถไฟกลับนอร์ทยอร์กเชอร์จ้ะ กลับบ้าน จอยมานอนค้างที่ลอนดอนแค่หนึ่งคืนจ้ะทุกคน หนึ่งคืนอีกประมาณวันกว่าๆจ้ะนะ ก็พากันเดินทำกิจกรรมทั่วไปกับครอบครัวจ้ะ เพราะว่าอยู่นานไม่ได้จ้ะทุกคน ค่าครองชีพที่ลอนดอน ค่าครองชีพเขาจะสูงจ้ะทุกคน นอนคืนนึงก็โอ้โห เกือบ100 ปอนด์แล้วจ้ะ ไหนจะค่ากิน ค่ารถไฟอะไรอย่างเงี้ยก็แพงจ้ะ บางท่านอาจว่าทำไมไม่ไปสักประมาณ2-3วัน อุ้ย2-3วันนี้ก็จนเลยเพื่อนๆเอ้ย แค่นี้ก็แบบว่า แค่คืนเดียวก็แพงแล้วจ้ะ ค่าครองชีพของที่ลอนดอนน่ะ มันจะแพงกว่าที่อื่นปกติเนาะ เพราะมันเป็นเมืองหลวงเพื่อนๆนะ ก็เหมือนถ้าเราไปภูเก็ตอย่างเงี้ย ค่าครองชีพที่ภูเก็ตก็จะแพงใช่ไหมล่ะ แต่ละพื้นที่แต่ละภาคมันก็ราคาแตกต่างกันไปจ้ะทุกคน แต่ลอนดอนนี่พูดง่ายๆเธอถ้าว่าไปพักโรงแรมดีๆนะโอ้โหแพงมาก อันนี้ขนาดโรงแรมแบบว่าถูกสุดแล้วนะ90กว่าปอนด์เนี่ยจ้ะทุกคน พวกจอยก็เดินทางกลับบ้านใช้เวลานั่งรถไฟประมาณขบวนนี้ประมาณเกือบ2ชั่วโมงจ้ะทุกคน บางขบวนก็2ชั่วโมงกว่าเกือบ3ชั่วโมง แล้วแต่เราซื้อตั๋วถูกตั๋วแพงอะเพื่อนๆ ถ้าแบบว่าตั๋วแบบว่าแพงหน่อยก็จะวิ่งตรงไปเลยไม่จอดสถานีต่างๆนะ แต่ว่าถ้าถูกหน่อยนี่ก็จะจอดหลายสถานีมันก็จะใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานหน่อยจ้ะทุกคน แต่สายนี้รู้สึกแบบว่าเร็วอยู่จ้ะทุกคน หรือว่าพวกจอยไอ้นี่หรือเปล่า ง่วงนอนหรือเปล่า นอนนอนด้วย ตื่นขึ้นมาแป๊บเดียวถึงยอร์กก็จ้ะนะ นี่จ้ะจอยก็ถ่ายวิวไอ้นี่จ้ะ ตามต่างๆทางรถไฟเนี่ยเพื่อนๆนะรถไฟก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะเพราะว่ามันมีหลายขบวน ไปทางใต้มั่งทางเหนือมั่งโอ้ไปทั่วจ้ะทุกคน นั่งไปสามีก็หยอกจอยไป พี่แอนดี้ก็ใช่ย่อยเพื่อนๆ ชอบแกล้งเมียไงยั่วยวนกวนประสาททำหน้าแบบลิงหลอกเจ้าใส่จอยอยู่นะย่าก็นั่งขำย่าก็นั่งอยู่ตรงหน้าเนาะนานๆทีคุณย่าจะมากับพวกจอยนะจอยจะบอกไว้ก่อน เพราะว่าคุณย่าท่านออกนอกประเทศบ่อยจ้ะนะท่านเดินทางไปต่างประเทศ แล้วท่านก็ไปบ้านเพื่อนไปนอนค้างบ้านเพื่อน ตามเมืองต่างๆของท่านแหละ ท่านมีเพื่อนเยอะจ้ะคุณย่าจอยอะอายุ 76 ปียังแข็งแรงอยู่นะ ทุกคนจะบอกไว้ให้แต่งตัวนี่จ้าบเลยแหละ จอยนี่แต่งตัวล้าสมัยแต่คุณย่านี่แกแบบว่าแฟชั่นนะจ๊ะนะแกแต่งตามแฟชั่นนะดูไอ้นิ้วย่าจอยได้เลย แหวนนี่ใส่ทุกนิ้วอะเพื่อนๆนะนิ้วโป้ก็ยังใส่บางทีอะเพื่อนๆเอ้ยแกเป็นอย่างนี้แหละ แกวัยรุ่นไงเพื่อนๆนะแกบอกว่า แกไม่ยอมแก่หรอกแกบอกเงี้ยเพื่อนๆจอยก็บอกเนาะจอยก็ขำแกจอยก็บอกเออทำไปเถอะอันไหนที่เราจะมีความสุขอะไม่ต้องไปแคร์ใครคนเราชอบอะไรไม่เหมือนกันเหมือนจอยจะให้จอยไปแต่งเหมือนย่าจอยจอยก็แต่งไม่ได้จ้ะเนาะสไตล์ของจอยก็แบบนี้แหละเพื่อนๆอย่างที่เห็นนั่นแหละ เคยเห็นจอยใส่ชุดแบบเซ็กซี่มั่งหรือเปล่าอะจอยไม่เคยใส่ชุดเซ็กซี่นะเพื่อนๆเซ็กซี่สุดกับกางเกงยีนเสื้อยืดอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยจอยเป็นคนแบบว่าพออายุเยอะเพิ่มขึ้นจอยไม่ค่อยอยากจะแต่งตัวเพื่อนๆรองเท้าส้นสูงเคยใส่สูงๆนะใส่ไม่ได้แล้วจ้ะนะใส่แล้วเดินแล้วปวดน่องปวดขาจอยเป็นคนที่แบบชอบใส่อะไรแบบสบายๆไปไหนมาไหนแล้วแบบไม่อึดอัดอะเนาะหรือว่าจอยมันอ้วนพออ้วนปุ๊บก็ไม่กล้าจะใส่แบบเสื้อผ้าแบบรัดๆอะใส่รัดไม่ได้จอยหายใจไม่ออกจอยรู้สึกอึดอัดเพื่อนๆ ทุกวันนี้ขนาดใส่ใหญ่เท่าใหญ่จอยยังไปหาซื้อเสื้อผ้าใหญ่กว่าตัวจอยนะจอยชอบใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆจอยไม่ชอบใส่เสื้อผ้าที่มันเท่ากับตัวจอยอะจอยรู้สึกแบบว่ามันไม่มั่นใจอะเพื่อนๆใครเป็นแบบจอยไหม ของจอยอะสไตล์เซ็กซี่สุดกับกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตนี่แหละ จากทุกคนแล้วก็พูดไป เล่าประสบการณ์ ในการแบบใช้ชีวิตนี่แหละเพื่อนๆใส่ยังไงก็ใส่ไปเถอะสามีก็มองเงี้ยแกล้งจอยตลอดอะทำตาปิ๊บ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 ใส่ด้วยบอกว่าตัวเองสวยมากๆชมตัวเองสามีจอยก็ <laughs> ชมตัวเองว่าสวยมากๆฉันสวยมากๆเขาบอกคุณย่าก็นั่งหัวเราะ เขาชอบหัวเราะลูกชายเขาแกล้งจอยเพื่อนๆเขาแกล้งหยอกเล่นนะเขาหยอกจอยเล่นนะแกล้งหยอกพูดหยอกอย่างเงี้ยนะ หมุนนั่งมือถือเลื่อนไม่รู้โหลดแอปอะไรกันไม่รู้เห็นถามลูกชายอยู่ เนี่ยจ้ะ ชนบทอังกฤษเพื่อนๆเอ้ย ก็จะประมาณนี้แหละเนี่ยใกล้จะถึงยอร์กละผ่านดองคัสเตอร์ละตอนนี้ นี่ ถ้าเขาเรียกว่าชานชาลาเหรอเพื่อนๆใช่ไหมจอยเรียกถูกปะ ถ้าไม่ถูกก็เพื่อนๆก็บอกจอยหน่อยเด้อ จอย เรียกตามภาษาชาวบ้านนะชานชาลาอย่างเงี้ยเพราะรถไฟจอยก็มาอยู่อังกฤษนี่แหละได้ขึ้นรถไฟบ่อยอยู่เมืองไทยเคยขึ้นครั้งเดียวในชีวิตตอนที่จอยอายุ9 ขวบ นี่มาถึงยอร์กแล้วจ้ะ เมืองยอร์ก เมืองยอร์กเมืองที่จอยต้องมานั่งรถไฟไปลีดก็ได้แต่จอยไม่ชอบที่ลีดเพื่อนๆ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะทุกคน